หิมะมันจะหล่นมาจากหลังคาระวังเดินเดินน่ะ ระวังมันจะหล่นใส่หัวนั่นน่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
หิมะมันจะเทลงมาแล้วค่ะ
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย
อันนี้หัดตั้งแต่เอกเป็นเด็กอายุสิบสามขวบ
เข้าป่าเข้าใจ
แม่พาทำขนมจีนขาย
ยายเข้าใจไออุ่น
สมัยเป็นเด็ก กว่าจะได้กินโอ้ยตำไม่รู้ว่า ครกกระเดื่องก็หนัก แป้งเหนียวเหนียวยกแทบจะไม่ไหว แล้วมาทำขนมจีนทำกว่าจะเสร็จพอทำเสร็จก็แจกกันไปทั้งคุ้ม เพราะว่ามันทำยาก แจกกันกินแบ่งกันกินเนาะ เดี๋ยวมากินด้วยกันด้วยค่ะ น้องๆมาแล้วจ้า
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
มาจ้ะมาจ้ะ เอาไปไหว้เจ้าที่อันนั้น
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
เอาไปไหว้เจ้าที่ นี่แหละค่ะ เจ้าที่นั่งอยู่นี่ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวไม่สนุกงานไม่สนุกค่ะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
เด็กๆเขาจะรู้ค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
ถ้าเขามาเขาจะเอาของมาฝากคุณตาก็บอกว่าเดี๋ยวไปไหว้เจ้าที่
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
โอ้ยน้องเขามีดอกไม้มาให้ขอบคุณค่ะ
ดินแด
ปีใหม่และปีเก่าค่ะ
น
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ไม่มีอะไรให้เลยมีแต่ความรักความอบอุ่น
ที่อบอุ่น งดงาม
ใช่
อันนี้เขาบอกว่าเขาซื้อลอตโต้มาให้เคยได้ห้าร้อย
พี่ได้ห้าร้อยยูโร
ดินแดนแห่งรัก
ยูโรเอาเดี๋ยวมาขูดกันมาลุ้น
เพราะว่าถ้าขูด
งดง
กัน
แฟนจะให้เป็นคนแบบเป็นคนขูดเพราะตัวหมานเขาบอกอันนี้
าม
ตัวหมาน
ของนิดนะคะ หมาน้อยน่ารักตะมุตะมิขอให้ได้สาม
<laughs> ดีนะที่เป็นตัวหมาน
พูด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 
หมื่นยูโรนะคะขูดด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ขอให้ได้สามหมื่นยูโรค่ะ
อันนี้ของยาย
โอ้ได้กลับไทยเนาะ
แล้วกับไทย
ใจหลายๆ รักๆเดี๋ยว
รางวัลสูงสุดเท่าไหร่นะ
สามหมื่น
มาขูด สามหมื่นเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ
สามหมื่นโอ้
พี่ได้บ่อยมาก
ได้มาแล้วสี่ห้าร้อยใช่ไหมโอ้ยเลิศ
ห้า ห้าร้อยก็ได้มาแล้ว
อาจารย์ลุ้น
โอเค
ปีที่แล้ว
กันจ้าว่าของใครจะหมาน
เฮงเฮง
โอ้ของพี่สนสามหมื่น
ป้า
รางวัลสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น
นิดกดมาข้างล่าง
เจ็ด
สามหมื่นโอ้ย
อันนี้เท่าไหร่
สี่สิบ
อันนั้นขูดยังไม่ออกเลยสี่สิบ
นี่สี่สิบนี่
อ่ะตอนนี้ดู
สาธุสาธุขอให้
นิดดูข้างบน
สาธุเพียงเพียง
ได้ ตัวหมีหรือตัวปลาก็ได้
อ๋อ ใช่
สามหมื่นสามหมื่น
นิดขูดที่รูปที่เมื่อกี้มา
หมีหมี
มีแล้วตัวปลาคืออะไร
โอ้ยได้อันนี้เป็นรางวัลต๊อบป่ะเป็นรางวัลต๊อบป่ะ
อ๋อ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 เป็นรูป อ๋อ อ๋อ
คือกันสามอันก็ได้แล้วถ้าว่าเป็นตัวหมีนี่ก็ได้โอ้ยไม่ได้กลับไทยหรอกไม่มีสามหมื่นแล้วเนี่ย
โอ้ยคนไม่เคยเล่นก็ไม่รู้เนาะ
เนี่ย
นี่รุดใบไม้อีกลูกนึง
ลุ้นใบไม้อีก
อ๋อไม่ได้เลยอะมือไม่หวาน
โอเคเดี๋ยวน้ำยา เดี๋ยวดูน้ำยาจ้ะ
เราจะไปซื้อเนี้ย
หน้าตาน้ำยาขนมจีน
มันจัดยาวลอง
ตีนไก่ค่ะตีนไก่อ้วนๆร้านไทย
อันนี้อันนี้จากร้านไทยครับไม่ต้องอุ่นก็ได้ ไม่ต้องอุ่นก็ได้
ทางเอาทีนี้สามซองให้เขาถึงแล้ว
น้องนุช ทำน้ำยาขนมจีนมายายสนก็ต้มไว้รอนั่นแหละค่ะน้ำขนมจีน
ไม่พอนะนั่น มันกินยังไงล่ะทีนี้
แล้วค่ะเกือบจะไม่ได้ฉลองปีใหม่จะไปตลาดกันเดิน ลงมาลื่นพลัดเลย
ปีใหม่แล้วมันเปิดอยู่นะ
ถอยหลังถอยหลังเด้อ
โอ้ยคันใหญ่
มันลื่นมันเดินไม่ได้หมดสภาพเลยโอเคไปไปหนาวมันลื่นยายจะไปไม่ได้นี่ หมดสภาพเลยยายนี่ เอารุ่นนี้รองเท้า มัวแต่รีบใส่รองเท้าคุณตามาลื่น ไปไม่ได้เลย บอกยังไม่ได้สับมะละกอ ระวังเด้อลื่นเด้อถึงบ้านกันแล้วค่ะ ไปตลาดมาเมื่อกี้ เนี่ยจะวัดพื้นตรงนี้พี่น้องเอ๋ย น้ำแข็งใสแจ้วเลย พากันไปตลาดมามีคนมาแอบกินรอ
เก้าบาท
อร่อยไหมป้าบ่า
อืมอร่อยอร่อย
เขาว่าเขาว่า
อร่อยอร่อยอบปลาไว้ให้คุณตาค่ะ อาหารของพวกเราก็มีนี่แหละค่ะ
Hei, täällä on kana.
ก็นา
Ota kana, syö sinä.
โย
ชิมดิชิมดิแกแกให้ชิม
Meillä
คุณตาไม่กินหนังไก่
เอาเหรอ
ลอกหนังไก่มาให้
โอ้เห็นไหมหนูบอกแล้วแกชอบกินไก่ใหญ่ปลาเรากินยัง
อาหารเลยจะเย็นหมดพี่น้องจ๋ามากินด้วยกันเด้อค่ะ หลายคนมัน
หนาวอะไร ร้อนเหงื่อออกเลยเนี่ย
เอาบ้าบ้าไปตองค่ะ
สาวๆก็ สาวๆก็ลด
สู้นะคะ
เอาผ้าเลย
นี่ไงโอ้ไม่ใช่นี่ไงอันไม่ใช่
ไม่ใช่ นู่นมันอยู่ในนู่นในเกะนู่นเก็บดีเกินมีอยู่มันเก็บ
อ๋อใส่ไป ดื่มเมื่อคืนแล้วเมา
ยายกินแค่ไม่ถึงครึ่งแก้วด้วยเพราะว่ายายไม่เคยกิน
ไปนอน
เห็นหน้าอย่างนี้ไม่กินเหล้ากินเบียร์เด้อพี่น้องเด้อ
มาแม่ เอายายโต๊ะนั่งเพื่อนไปหาโต๊ะ
โต๊ะนั่งอยู่ไปเอาไอ้ตรงที่ว่าโชฟามาตัวหนึ่ง
ยาย ยายก็
มาค่ะกินด้วยกันค่ะ มีอะไรก็มากินกัน
อืม
<laughs> ไม่ติดต่อโลกภายนอก
อืม เราก็อยู่กับผัวแค่นั้นที่บ้าน ลูกแค่นั้น
อันนี้ก็อยู่กับพี่ๆเพื่อนๆใน YouTube
นะ อืมมันได้ซีเรียส เราอยู่กับนกกับกระรอกกระรอก
พี่ๆเพื่อนๆคอมเมนต์มานี่แหละค่ะ ก็ได้ความสุข ได้เห็นคอมเมนต์พี่ๆน้องๆเพื่อนๆมากินด้วยกันเด้อค่ะเด้อ
เอาไปเอาไป อย่ามาตั้งไว้
คุยกันบอกว่าพากันไม่มีเพื่อนก็นานๆก็จะมาเจอกันทีแบบนี้แหละค่ะ
แต่เดี๋ยวกันนะนะ ว้ายตายแล้วเราลืมสะระแหน่
ยายสนก็มีเพื่อนนี่แหละค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆใน YouTube ใน YouTube ใน
เราจะหยิบอะไรก่อนกูผักอลังการงานสร้างกูจะหยิบอะไร นี่
สั่งไปไม่ใช่เหรอ
Facebook อะไรอย่างกันนี่แหละค่ะใน YouTube ก็ได้เห็นคอมเมนต์ก็ยิ้มไม่หยุดค่ะ
งานบุญพระเวท ก็ไปปลูก ไปปลูกเสียดาย
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่
ได้ขอทิชชู่หน่อย งามเจ้
ปีใหม่นี้ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะจ๊ะเด้อมากินด้วยกันค่ะ
ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
งามจนมาแม่คนถ่ายรูป ใครเป็นคนปลูก
เดี๋ยวนะ
สีสันสวยงาม
นี่แหละค่ะนานๆทีพวกเราจะได้มาเจอกันเนาะค่ะก็คุยกันแบบสนุกสนาน
มาไปนะจากเจ้าจินจีนะ
น้องเขาก็ขำเพราะว่าเข้ามาอยู่ใหม่ๆเขาทำอาหารให้สามี
ฤดูกาล และวันเวลา
กินนั่นเองค่ะเค็มปิดปีเสียงบอกว่าสามีก็บอกว่ามันถนอมอาหารดี
เก็บเห็ด
นี่แหละค่ะยายสนก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าเดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างนอกกัน
เข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
เดี๋ยวไปส่งน้องเขาขึ้นรถกลับ
ตก ปลารักในการผจญภัย
บ้านเนาะค่ะ เห็นน้องๆมีความสุขยายสนก็มีความสุขค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
สุขสันต์ปีใหม่ทุกคนนะคะ
ยายเข้าใจไออุ่น
หิมะมันจะหล่นมาจากหลังคาระวังเดินเดินน่ะ ระวังมันจะหล่นใส่หัวนั่นน่ะ หิมะจะหล่นใส่หัวแล้วนั่น เอาปิดลงไป มามามาขึ้นรถ หิมะมันจะเทลงมาแล้วค่ะ ส่งสาวๆกลับบ้านก่อนจ้า
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดน
โชคดีปีใหม่โอเคบ๊ายบาย
หลงรักเรื่องราวผจญภัย
แคล้วคลาดปลอดภัยนะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
มีคนลงด้วย
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
ไปแล้ว
ดินแดน ที่อบอุ่น
คนเขาก็มารับเหมือนกันของเขาก็มารับของเราก็ไปแล้ว
งดงาม แดนรักงดงาม
ไปแล้วน้องก็ไปแล้วจ้า เราก็กลับบ้านหนาว มือแข็งเลยค่ะไม่ระวังก็จะหล่นใส่หัว ไปส่งน้องเข้ามาแล้วค่ะ มีอยู่ปีหนึ่งยายสนเดินมาตรงนี้แหละค่ะโอ้โหมันล่วงมาที อันตรายนะคะ ถ้าเขาไหลมาเยอะๆมันจะตกมาถึงฝั่งตรงนี้พอดีค่ะ ตอนนี้สามโมงเย็นค่ะสามโมงเย็นจะครึ่งค่ะ จะมืดขนาดนี้แล้วค่ะอันนี้แสงโทรศัพท์ช่วย ทางขึ้นทางลงบันไดบ้านนั่นแหละค่ะที่พี่ๆน้องๆเคยเห็นที่ว่าทำไมยายสนต้องกวาดออกถ้าไม่กวาดออกนี่แหละค่ะ อันนี้มันยังหลงเหลืออยู่เห็นไหมคะมันก็เป็นน้ำแข็งเดินลงมาไม่ได้เลยค่ะ นอกจากเราจะใส่รองเท้าที่ว่าเป็นหนามแค่นั้นค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่
ไม่งั้นลื่นค่ะเหมือนเราเดินบนน้ำแข็งนะคะกราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนได้ให้กำลังใจยายสนเสมอมา
ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
ขอให้สุขสันต์ในปีใหม่นี้ทุกท่านทุกคน
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
และมีความสุขในทุกๆวันค่ะกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ฤดูกา ล และ